สวัสดีครับผม
สนามบินเก่าไง
ก็ฮะ
เป็นสนามบินเก่า
เป็นสนามบินเก่า
เออ
พวกพวกพารามอเตอร์มาจอดแถวนั้นเหรอ
เนี่ย มันเป็นสนามบินจริงๆเลยสมัยก่อนอ่ะ
อ๋ออันนี้
สมัยก่อนมันเป็นรันเวย์นะนะตรงนี้
อ๋อ นี่คือสนามบินเก่า ตรงตรงที่เราอยู่ตรงนี้เลย
เออ ใช่
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นถนนธรรมดาเฉยๆ เนี่ยเนี่ย อันนี้คือสนามบินเก่า
พังหมดละ
อืม เอออึ๊บอึ๊บ
โอ้
มันโล่งดี
ถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นความสวยเลยอ่ะ
โอ้โห วิวสวยนะ ดูดูภูเขา โอ้อยากให้ทุกคนได้มาเห็นจริงๆนะครับ สวยงามมาก
เอาเอาไม่ได้เอากล้องมือถือมาเหรอ
ผมเหรอ
เออ
เอาไอโฟนมาไหม
ตัวที่จะให้ถ่ายรูปมันไม่เอามา นี่แต่บรรยากาศมันดีเลยเนาะ
ครับ
แบบมีมันมีรอยมีเงาเงี้ย อุ้ยสักรูปดีกว่าว่ะ สักรูปเถอะเนาะ
เอาเลยสักรูป ก็ยังดี
ได้ไหมไม่เอาไม่เอาก็ได้มัน
ใช่ ฮะ
มันมีตึกขวางเนาะ โอ้เมืองมันน่าอยู่จริงแหละเนาะ
น่าอยู่ น่าอยู่แบบ ผมชอบมากเลยภูเขานี่
เออ
ภูเขาฝั่งนี้ธรรมดานะฝั่งนี้
ฝั่งไหน
เนี่ย
ใช่ใช่
แต่ทางนี้ดิอู่เป็นแบบ
มันมันแบบว่ามันแบบว่า
หินสลับซับซ้อนนะ
วิวอะเรียกว่าวิวสวยเลยเนาะ
ใช่
ทำไมบรรยากาศทำไมพวกเรื่องหมูปิ้นหรืออะไรพวกเขาจะไม่ คลิปเมื่อวานในคลิปพวกแกงผมก็ไม่ค่อยมีคนดูนะแปลกว่ะ หรือว่าผมถ่ายแล้วมันสั่นเกิน
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
มองดูบขสหน่อย
ตรงไหนบขส
จะมาถามรถกลับ
ตรงไหนบขส
มันอยู่ฝั่งขวา ไม่จะถามรถกลับหรือไม่ก็รถไฟบางเวียงอ่ะเพราะว่าหกแสนกีบถ้าเราซื้อจากทัวร์มันแพงมากเลยนะ
ใช่
หกแสนนี่มันต้องเท่าไหร่อ่ะพันกว่าบาทเลยนะ
ซื้อจาก ทัวร์เออแพงเนาะ
แพงหกพันกีบ นั่นแหละถึงถึง
หกพันกีบถือว่าแพงมากเลย
ถึงถึงถ้าเกิดเงินยังไม่เข้าเนี่ยผมตายเลย
อืม
คืออยากไปทางนู้นอ่ะ
ครับ
สวยดีว่ะ
อืม
ตรงนี้เขาน่าจะทำถนนดีๆเนาะ อันนี้บริษัท ท่องเที่ยวอ๋อรถท่องเที่ยว รถทัวร์มั้ง
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะได้ปั่นจักรยานในสนามบิน <laughs> เป็น สนามบินเก่าเนาะ
เหมือนเราจะเลยห้องเรามาแล้วนะ
เลยไหม
เลยมายังไง เลยแล้วนะ
น่าจะเลยแล้วล่ะ โอ้โห เนี่ยเริ่มจะมีของขาย
ไม่ไม่รถตู้อะ นี่คือรถตู้ไปไหน
โอ้โอ้
ไปไหนนะ เวียงจันทร์บอก มันคนละเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ
อ๋อรถตู้ไปเวียงจันทร์
รถตู้กลับบ้าน
อันนี้ที่ขึ้นรถเนาะ อันนี้มาถามมาถามดู
โรงพยาบาล โรงพยาบาลสองแสนสองแสน ขึ้นนั่งชั่วโมง เก้าโมงนะ อ๋อ สองแสนอันนี้อันนี้แสนเท่าไหร่นะ แสนสี่แสนแสนแสนหนึ่งแสนเอ็ด
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ไปถามหาดูรถก่อน ขอบคุณครับ
มาดูรถไว้
อ๋อถ้าถ้าเราซื้อกับทัวร์มันแสนห้า
อืม
อันนี้แสนสี่ เฮ้ยหลวงประบางสองแสนก็ไม่แพงนะ คนละสี่ร้อยเดือนนั่งรถไฟอ่ะ
ครับ
รถไฟมันหกอ่ะ
แล้วที่พี่ดูหกแสนอ่ะมัน
รถไฟ
อืม
ชั้นหนึ่ง แต่มันก็มีแสนห้าอยู่นะ
ครับ โอ้โหรถใหญ่ ไปจีนหรือเปล่าอันนี้
แอบแอบไปดูตรงนู้นหน่อยไหม
ได้ได้
เออ
โอ้รถ
กินไปเลยกินน้ำน้ำกินน้ำไปเลยไม่ต้องขายอะไรบ้าง
อันนี้รถใหญ่เยอะนะข้างในนี้
เออ
อ๋อ เอ้ย อากาศเย็นๆแสบจมูก
อ๋อไก่ปิ้งหมูปิ้งจัด ไก่ปิ้งหมูปิ้ง
อืมเนี่ยหมูปิ่น
ปลา โอ้แสดงว่าคนมากินเยอะนะเนี่ยเป็นท่ารถอ่ะ นะ
ใช่
น่าจะเป็นท่ารถอ่ะเนี่ยมีปลา มีอะไรเงี้ยโอ้หลายอย่างเลยอ่ะ
แต่มันที่สมมาเห็นรถใหญ่ๆนี่นะ
อ๋อ มีของกินหลายอย่างเลย
สบายดี
ควันออกปาก
กุบ ฮะ
ควันออกปาก
ควันยังออกปากอยู่เลยมันหนาว
เขาขายที่ไทยอ่ะ มีคนเนาะ มองรถแล้ว ไอ้บอลลูนมันขึ้น ที่ว่ามันขึ้นลงแถวนี้แหละบอลลูนอ่ะ
ฮะ
นี่ไอ้ทีมงานบอลลูนหรือเปล่าไอ้รถพวกเนี้ย เนาะไอ้รถนั่นนี่ว่าทีมงานบอลลูนมาก ไอ้คันที่แล้ว มันเหมือนมันมาเก็บบอลลูนไปหรือเปล่า
อืม
ทำงานทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยว ไม่เสียงรถมาจากไหนว่ามันดัง
เสียงรถทัวร์จอดหรือเปล่า พวกรถจอดนี่ไม่ใช่รถใหญ่นะน่ากลัว
แสนสิบสองร้อยยี่สิบบาทก็ไม่แพงนะ
ครับ ไปไปไหนนะเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบาง
ไปเวียงจันทร์อ่ะ จันทร์
เวียงจันทร์
หลวงพระบางสองแสน
อืม
หลวงพระบางคนละสี่ร้อย
หลวงพระบางสองแสนประมาณสี่ร้อย
ไปได้อยู่นะพูดถึงนะ
ใช่
แล้วนอนอีกคืนนึงเราไปหลวงพระบางเลยเปล่าวะ
ไปเถอะ
ไปไหมไปเถอะ พรุ่งนี้ตอนเช้ามาก็เก็บของมาเลยไปแต่เช้า
ครับ อ่า
เราใช้เดินทางแบบเดิม
โอเคก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิประหว่างทาง เนาะ โอเคขอบคุณที่รับชมครับผมพาเลาะยามเช้าที่วังเวียงนะครับ